ไม่ตำแหน่งส่วนใหญ่ที่มันอยู่อะพี่ตำแหน่งตรงไหนที่ว่า
กลาง กิ่งเนอะ
กลาง
หรือว่าทั่วไป
เมื่อกี้พี่มันสังเกตเดี๋ยวพี่ผมให้ดู
อันนี้เมื่อกี้โคน
พี่อย่างนี้เนาะพี่คุยประสบการณ์ตรงเลยเนี่ยหาโอกาสยากนะ
อันนี้ โคน
โคนซึ่งเราไม่ไว้ แล้วมันโตพี่
ใช่
แล้วพี่จะไปกังวลอะไรพี่เนี่ยคือตอบโจทย์ในสุดสวิงลิงโก้นะอยู่โคนห้ามนะ
แปดลูกมันยังสวยเลย
โคนเลยอะ
ผมบอกแล้วอย่างนี้ดีกว่า
ไอ้ กิ่งใหญ่อะ
แล้ว
ไปมีอยู่สองลูกยิกหมด
ดึงทักเกอร์แข่งกัน
ต้องตัดทิ้งอะกิ่งใหญ่ไม่มีลูกอะ
สามลูก
แต่กิ่งกำลังดีโอ้โห7-8 ลูกทำทุเรียนพวงสวยมาก
เดี๋ยว
คุยกับเขานะ
เดี๋ยวพี่ดำเนินว่าไงนะฮะว่ากิ่ง
ไม่คุยไหมเนี่ย
ทำทุเรียนพวงใช่ไหมฮะ
เออ
เป็นไงนะพี่เมื่อกี้เห็นพี่บอกว่ามันไว้พวงเดียวกันนะเป็นถึง8ลูกได้เลย
เป็นถึง8ลูกได้ แล้วสวยทุกลูก
อ๋อ
แต่ว่าไอ้กิ่งใหญ่
พี่ครับ
กิ่งใหญ่สวยจะไปมีลูกเดียวสองลูกหงิกหมดต้องตัดทิ้ง
พี่เห็นอะไรไหมครับ
แล้วทำทุเรียนพวงสวยกว่า กิ่งไม่ใหญ่แต่ว่าโอ้โหเต็ม
เสมอไหมสวยไหมสวยมาก
ลูกใหญ่ทุกลูก
อ๋อ
มันไอ้กิ่งใหญ่ๆน้ำเลี้ยงดีดันไปงิกเหลือลูกเล็กเราต้องตัดทิ้ง
จาก 20 ตันปีที่แล้วตัดเข้าไป 50 ตัน
โอ้สองเท่าเลยเหรอสามเฮ้ยสองเท่ากว่า
ผมไม่เคยบอกพี่น้ำส้มปลาไม้มาฉีด
อยู่ไหนกันอ่ะ
หมักปุ๋ยเองไม่ใช่นะ
อยู่ตรงไหนคะ
โอ้ลุง
คือเราใช้วิธีการนี้
โอ้มาจากท่าใหม่
ทำไมโอ้
เนี่ยคือมืออาชีพดูรุ่นเก่าเนี่ยดูดิรุ่นเก่าเนี่ย
นี่ เออ
เขาไม่ค่อยบอกกันแต่ถามว่าปิดไหม
เขาไม่ปิด
ไม่มีใครไปถามเขา
ไม่มีใครถามถูกต้อง
ไม่ถามเขาไง
ใช่รุ่นเก่าเนี่ย
แต่ถ้าทำเคยทำมาแต่หนุ่มมาไม่เคยประสบความสำเร็จ
อ๋อ
พอทำพร้อมใบตูมเดียวผ่านเลย
อ๋อ นี่คือพี่ดำเนินทำพร้อมใบดอกพร้อมใบเลย แล้วก็ตอนหลังส่วนตัวก็ทำพวงด้วย ทุเรียนพวงด้วย
มันออกเป็นพวงเองมันเองใหญ่ทุกลูก
อ๋อ
คิดดูว่า ถ้าสมมุติว่าเราไม่ทำพร้อมใบอ่ะ พอลูกโตขนาดเนี้ย
ต้องก้านเดียวอย่างนี้
หามีใบมา
โอ้ร่วงเลย
เอาอะไรมาแก้
แก้ไม่
แล้วก็โดนอย่างนี้แหละ
เออเรียบร้อย
ให้ดูเลย
โดนกันทั่วหน้า
แต่ปีที่แล้วพี่ดำเนินอยู่ที่ท่าใหม่แต่ท่าใหม่เป็นเยอะเลยร่วงเยอะเลยแต่ของพี่ไม่โดนใช่ไหมไม่เป็น
พี่ต้องผ่านขั้นตอน
ทำข้างสวนเขาว่าเขาถามว่า
เอาแค่เป็นพวงที่ต้อง
ลุงทำไมสอยลูกทิ้งตุบ
ไปไว้แต่แรกเลยมีปัญหา
เขาบอกไม่ต้องสอยเขาร่วงหมดแล้ว
โอ้เนี่ย
มันกลับกัน
อันนี้ใช้ไม่ได้นะ
ใช้สูตรตามนี้หรือว่า
พี่ต้องก้านเดียว
เปล่านี่เพิ่งมาดูเขา
เพิ่งมาดูปีนี้
แต่ว่าที่ลุงทำอ่ะลุงทำพร้อมใบแบบเขานี่แหละ
แล้ว
พอทำพร้อมใบตูมมันก็ผ่านเลย
ทำได้ทุกปีไหมครับพร้อมใบ
จะทำสามหรือจะทำสองก็ได้
ได้พี่ได้พี่ทำสองลูกพี่
แต่เราต้องเอาเน้นรุ่นที่ว่ามันเยอะ
เอา ก็ได้60 ลูกแล้ว
ถามว่าทำ
แต่ไอ้ดอกที่เราก็ทิ้งไป
การกำจัดหนอน
แต่ว่าไอ้ดอกที่ออกมาเราจะพร้อมใบเราก็อัดเลย
คุณน้านี่เอา7 ลูกเลยนะ7 ลูกเลย
7 ถึง 8น่ะ
นี่คุยเรื่องทุเรียนพวงนะครับคุณรถคุยเรื่องทุเรียนพวงให้เพื่อนๆฟัง
มีปัญหาเรื่องแมลง
เดี๋ยวคุยเลยครับเนี่ย
ปัญหาเรื่องแมลงเนี่ยมันอยู่ที่เรา สมมุติว่าหนอนใช่ไหมหนอนเข้าไปกินในซอกลูกใช่ไหมตรงนี้เรามีวิธีแก้ ก็ฉีดไปตูมเดียวมันก็ร่วงผลอยแล้ว
ตัวนั้นบอกพี่ผู้หญิงอยู่ทุเรียนลูกละพันไปปล่อยให้หนอนกินโอ้สมควรแล้วสมควรตีพี่หลังแล้ว
ข้างสวนลุงอ่ะ
ต้องตี
ตีหนอนเนี่ยมันตี
ข้างสวนลุงนะ
ตีหนอน
ตัดทุเรียน12 ตัน ตัดลงมา12 ตัน ได้ทุเรียนตัน6
โอ้โห
ของดีนะ
ของดี
นอกนั้นเน่าหมด
โอ้
เอาอะไรกี่ครับลุง
ก็ยาฆ่าแมลงทั่วไปมันฆ่าหนอนมันฆ่าได้หมด แต่เราต้องหาวิธีว่าทำไมถึงจะหนอนไม่จะอยู่ในนั่นไม่ได้เท่านั้นเอง
แล้วคุณลุงมีเทคนิคอะไรอะคะมีเทคนิคอะไรอะคะ
เนี่ยบอกเลยวันนี้มีคุณลุงมีโอกาสนะ
เนี่ยถามเลยถามเลยถามลุงเลยเทคนิค
มันไม่ใช่แค่รู้กันแค่10 คนนะ
โอ้โห
ทั่วประเทศเนาะช่วยกันช่วย
พี่ดำเนินทำไงอะฮะพี่
ยังไง
ทำไง
ใช้ยา
ช่วยแนะนำลูกๆหลานๆนิดนึง
เนี่ยรุ่นเก่าเนี่ย
ขอแนวทางหน่อย
แนะนำอ่ะคือยาทุกตัวที่ฆ่าหนอนอ่ะตัวไหนก็ใช้ได้
แต่ทีนี้ลูกมันติดกันเนี่ย
ติดกันเนี่ยนะวิธีอ่ะวิธีที่จะไม่ให้มันเน่าอ่ะมันมีตัววิ่งตัวเดียว
อะไร
แค่นั้นเอง
ตัวอะไรคะไฮไลท์ลุง
ไหนบอกก็หน่อย
เอาพี่จอนมีอะไรเสริมหน่อย
บอกครับ
ยาจับใบอย่างดี
อ๋อ
ที่มันวิ่งจูดอ่ะแล้วถามว่ามันคั่วเข้าไปอ่ะหนอนนี่อยู่ไหม
ครับ
จับใบ
เน้นยาจับใบอย่างดีนะเน้น
ตัวที่วิ่งจี๊ดอ่ะแค่นั้นจบ
สารนำพาประมาณนั้น
ใช่ใช่ใช่
สารจับใบทั่วไปเนี่ยมันจะไม่ได้ผลหรอกฉีดยังไงหนอนก็ไม่ตาย
ผมเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
ไอตัวที่ไหนที่ดีอ่ะสมมุติว่าวันนี้เราจะฆ่าหนอนสมมุติว่า200 ลิตรเขาให้ใส่20 ซีซีเราใส่ไป40ไม่วิ่งตรงไหน
ครับ
หนอนจะไปอยู่ตรงไหนเราเด่นหมด
ขอบคุณมากคุณลุง
โอ้โหเนี่ยเห็นไหมได้ความรู้นะเนี่ย
แล้วยืนยันเรื่องว่าลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตนะคุณลุงเอาไว้กระจุกหนึ่ง7 ลูกอ่ะพี่ครับ
หนอนไม่มี
ที่ผมบอกว่า
ตัดทุเรียนกี่สิบตันก็หาหนอนสักลูกไม่ได้
เนี่ย
โอ้อยากอวด
ทำเลยครับน้องเนี่ยเขาจะมาดูของผมเลยนะ
อาจารย์ยังมาหาไหม
เขาชวนมาเที่ยวมันอย่างนี้
ของผมเนี่ยมัน
แต่ลุงอะทำแล้วคือทำพร้อมใบอ่อนเนี่ย
ครับ
มันไม่พลาด
เนี่ยครับคือตอนนี้เรากำลังข้ามขั้นตอนเนาะเรื่องทุกอย่างเลยครับ
สององคุลีเนี่ยเราชัดเจนใช่ไหมเราก็เอาเลย
ครับ
เอาเลย
ตีน้ำ
ไม่ดอกหมายถึงว่าดอกยืดออกมา
ตีน้ำอัดปุ๋ย
ครับนี่ครับฟังคุณลุงมั่ง
แต่สมมติว่าดอกยาวอ่ะพอออกมาเราไม่ทัน
อ๋อจ้ะ
ดอกมะเขือพวงอะไรจะไปทันเหรอ
ประมาณ
บุรีพออัดน้ำเลย
ประมาณตีหนู
ตีหนูแล้วก็อัดเลย
ตีหนู
แต่เราต้องพร้อมก่อนว่าเราพร้อมเราพอแล้วแค่นั้นเอง
นี่ได้ความรู้จากลุงก็คือหนึ่งทำให้ทุเรียนเป็นพวงสองการแก้หนอนในทุเรียนพวงเป็นยังไง
พวงเนี้ยมันติดมา6 7 ลูก8 ลูกก็แล้วแต่ถ้ามันใหญ่ทุกลูกเราเลี้ยงเลยมันไม่เกี่ยวไอ้ลูกเดียวนั่นน่ะอยู่ลูกเดียวไอ้ตัวนั้นน่ะต้องตัดทิ้งเพราะมันหงิก
อ๋อใช่มันไป
เพราะว่า
มันแย่งอาหารไปแล้ว
กิ่งเนี้ยมันส่งน้ำเลี้ยงไปเกิน ทุเรียนหงิกแต่ไอ้ที่ว่า เลี้ยงไม่ไหว
ช่วยกันดึง
7-8 ลูกโอ้โหสวยทุกลูก
โอ้
แค่นั้นเอง
นี่เพื่อนๆนี่ความรู้เลยเนี่ย
ได้เยอะเลย
มากเลย
ขอบคุณที่สอนลูกสอนหลาน
ทีนี้บางคนเฮ้ยทุเรียนติดมาโอ้แต่งเกลี้ยง
แต่
พวงเนี้ยเต็มเลยเหลือลูกเดียว
โอ้
ใช่มันเลี้ยงประเด็นใช่ไหม
ใช่
ใช่
หายใบอ่อนมาล่วงหมด
โอ้โห
เพราะเราแต่งขาดอะทุเรียนพอแต่งขาดตูม
สุดยอด
ต้นนี้เราจะไว้เท่านี้พอแต่งขาดตูมเอาละ สวยปุ๋ยอัดน้ำตูมใบมาแล้ว
ใช่
ลูกแค่นี้เหลือไหม
ไม่เหลือ
ยาตัวไหนยังเอาไม่อยู่
ไม่อยู่
เรียบร้อยแค่นั้นเอง
ลงทุนมากนะไปอีก
เดี๋ยวหมอหาลุงโม่อีก
จริงๆต้องขอบคุณมากๆเลยนะความรู้นี้เพื่อนๆตาสว่างกันทุกคนเลยนะเนี่ยนี่ก็ความรู้อีกความรู้หนึ่งนะฮะ
ๆโดนกันทุกปีเลย
ผมอ่ะคือผมไม่ได้ขายอะไรนะผมต้องการให้ชาวสวนลดต้นทุนบางคนมาว่าผมไอหาโรดโมไป700ได้ไงวะผมหญ้าเยอะตัดผมไม่เคยตัดกิ่งผมไม่เคยทิ้งทุเรียนโดยรวมผมปี700สภาพอย่างนี้เห็นนะโลกไม่เป็น
ไม่มันอยู่ที่เราอ่ะ
ครับ
ก็ลุงก็ทำมาแต่หนุ่มจนแก่เนาะ
ครับเนี่ยผมดีใจคุณลุงก็ยืนยันเนาะ
คิดก็พอมาทำอย่างนี้ตูมหามันดีนี่หว่า
ครับ
จบเนี่ยคุยกันแล้วแม้กระทั่งสวนลุงยังไม่คุยเลย
ไอ้เนี่ยคุณลุงครับผมเองนะ
ตามเรื่องใครจะทำ
มันอย่างนี้คุณลุงครับ
คือบางที
หน้านั้นเนาะน้ำตาลทางด่วนอะมิโนนะอัดกันหน้าดูนะผลพันธุ์อะไรก็อัดแต่พอพร้อมใบคุณลุงไม่ได้ฉีดเลยเพราะมันพอไงใส่แต่ปุ๋ยเดินน้ำพอแล้วครับคือสูตรผมเนี่ยคำว่าลดต้นทุนของผมคืออย่างนี้อย่างที่ผมบอกคุณลุงเนี่ยคือคุณลุงทำไม่ใช่ผมบอกคุณลุงทำมาเนี่ยมันลดต้นทุนถ้าตอนนั้นพี่จากไปอ่อนพี่ก็ต้องวิ่งหายาฉีดเยอะ
เหนื่อยมากตอนนั้นเหนื่อยมาก
ตอนนี้เขาทำพร้อมใบนะไอเราก็ทำพร้อมใบเนาะก็อยากจะเห็นว่ามันโอเคโอเค
ครับ
อย่างนี้ไม่ผ่า
ครับครับ
พอโผล่มาแค่นี้ปุ๊บก็ทันที
ครับ
แต่ถ้าระวางนิดๆเนี่ยเราทำไม่ได้เพราะมันยังไม่ชัด
นะ
พอมันนี่ถึง2 องคุลีขนาดเนี้ยชัดเจนแล้วอ่ะเอาไว้ทำไม
ครับ
ถ้าเอาไว้ไหน
มันชัดแล้วนี่ได้
โอ้ได้แต่ว่า
ต้องให้เสมอต้นด้วยต้องให้พอต้นด้วย
ครับถ้าประมาณขนาดนี้ไหว
ได้แล้วขนาดนี้ได้แล้ว
เกินแล้ว
หรือยาวกว่านี้หน่อยก็ไม่เป็นไรมันชัดเจนหมายความว่าไอ้ตัวนี้ได้แต่ตัวนี้ยังไม่ได้
มันเดินตรงนี้พี่จะรู้ว่า
ถ้าเราอัดไปอ่ะมันอาจจะปนใบเยอะเราต้องรอให้มันชัดเจนเอาเลยยาว
เข้ามาแล้วฝรั่งให้
ไม่ต้องเดือดร้อน100%
จริงๆบางทีเนาะบางทีลุงบอกก็ไม่เชื่อกันก็เลยไม่รู้จะบอกยังไง
ไอ้อันนี้เราเห็นเราชัดเราทำได้แล้วแต่กิ่งอื่นยังไม่ชัดเราไปทำตัวนู้นก็ใบขึ้นใบแหลมใช่ป่ะ
ต้องรอนิดนึง
ต้องรออีกนิดให้มันโอเค
วันนี้ได้ความรู้เยอะมากๆเลยนะฮะได้ความรู้หลากหลายมากๆนะฮะ
มันอย่างเงี้ยครับที่คุณลุงบอกนะคือเราต้องรู้ว่าเราทำอะไรมานะคุณลุงแกจะรู้ว่าทำอะไรมาระยะไหนจะรู้ว่าเราจะเอาต่อไหมอะไรเงี้ย
ครับ
ของเราเราก็รู้ว่าทำอะไรมาเนาะ
ครับ
มันก็จะไม่พลาดนะอย่างเงี้ยจะได้ลูกได้ดอก
หรือลูกแล้วแต่
โอ้วันนี้
แต่เพื่อนๆวิธีการนี้เป็นวิธีการที่ลดต้นทุนที่สุดไม่ต้องไปเสียเงินให้กับใครเนาะ
แต่ที่
มาทันที
โอ้โห
ที่เราฉีดอ่ะ
ไปให้อาหารไอ้เพี้ยแป้งอ่ะ
เดี๋ยวพี่มันทำเรื่อง
มาก็ยาตัวเดียว
นี่นะครับเป็นความรู้เนี่ยที่มาแบ่งปันกันก็เป็นการได้ความรู้แลกเปลี่ยนความรู้ซึ่งกันและกัน ก็ถือว่าเป็นการเรียนรู้ที่ดีมากๆเลยครับผู้ชมครับ อันนี้ก็ถือว่า วันนี้ก็ขอยุติคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนเนาะขอบคุณ พี่ดำเนินขอบคุณพี่กระจรหลายๆท่านที่มาในวันนี้นะครับ ที่มาแบ่งปันกันนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามคลิปในวันนี้ด้วยครับ สวัสดีครับ
ลุงบอกปุ๊บมันจะซึมปุ๊บเข้าไปข้างล่าง
เลยตัวนำ
อีก7 วันน่ะเพี้ยแป้งอ่ะบีบดังก็ แค่นี้เอง